ยินดีต้อนรับสู่ Bancorp BattleTech ยูแทคติคอลดิฟดิฟอินทูโมเดลและฟิวเจอริสติกมิลิเตอรี่เทคโนโลยีทูเดย์เริ่มต้นด้วยการประชุมเชิงลึกเกี่ยวกับพลังงานที่ทรงพลังของอาวุธยุทโธปกรณ์ป้องกันขีปนาวุธ (ASMs) อาวุธเหล่านี้มีรูปร่างและพลังงานที่ทรงพลังท้าทายอาวุธพื้นผิวแบบดั้งเดิมและทำให้เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่สามารถเคลื่อนที่ได้ในบทสรุป20นาทีนี้เราจะครอบคลุมว่าพวกเขาคืออะไรพวกเขามาจากไหนและพวกเขาทำงาน Data evolution, modern system, tactical doctrine, and w a e r anti-ship missile technology is heading. Whether u a defense enthusiast, a war gamer, or just curious about how n a v y fight, y o u in the right place. Let's get locked on. At their c a l l anti-ship missiles are guide weapon designed to destroy surface v e s s e l They come in many s i z e range, and speed, from subsonic s e a s k i m m e r to hypersonic carrier k i l l e r วัตเซตเดียมอพาร์ทจากท рад ิชันแนลนาวอลกันออทอปิดอุสแตนต์ออฟคับบิลิตี้เดอโลเอตแทกเกอร์ทูสไตรชิฟฟ์ฟรอมโดเซนคูนเดสอออิเวนโอเวอร์เอทัลซันกิโลเมตรอาเวย์มอสเอสเอ็มเอสเรียลลี่ออนอินเอเชียลกีแดนส์จีพีเอสรัดาโฮมิงอออินฟราแทกเกตติ้งเดเมร์ฟลายโลเวอร์เดอะซีทูเอเวอร์รัดาออร์ดิฟแอตสตีฟแองเกิลทูสไตรฟฟ์ฟรอมอับรอฟเดวอลเฮดอิเตอร์ไฮเอ็กโพรซีเซมิอาร์เมอร์เพียชิง or even dual mode optimize to inflict maximum damage on a ships hull, electronic, and crew. Anti ship missiles first saw combat use during the Cold War. Though that r o u t e go back to World War II. The German Fritz X and h e n s k e l HS 293 were early guided bomb used against Allied s h i p But it was the Soviet Union that really advanced ASM technology. System like the P-15 Termit h known to NATO as Styx were exported globally. แอนเฟมาร์ลียูสในเดือนหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดซิงคิงออฟเดอะไอซ์ราเอลีเดสเตอร์เยอร์เอลัดบายอียิปชีนฟอสซิสดิสมาเกตเดอะดอนออฟมิสซิลโดมิเนนท์แอทซีอินรีสปอนส์เดอะยูเอสฟรานซ์ไชน่าแอนอาร์เทอร์ดีเวลโลเพ็ดแดร์ออนซิสเตมฮาพูลเอ็กโซเซสซีลบแปดร้อยสองแอนโซออนเดอะฟาวกลแวนวอร์ในหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองโรฟเดอะพอยท์โฮมทูบริทิชวอร์ชิปเวิร์ดยึดบายเอ็กโซเซส ช่างจิง n าว a l Doctrine for ever let's talk categories subsonic missiles this includes the U.S. Harpoon, f r i e n d Exocet and China's YJ 8 3 the y t y p i c a l l y fly low hugging the sea avoiding radar detection dash speed is n d a s strength it's steel and number supersonic missiles Ding of Russia's P 8 0 0 Onic or India's Brahmos this close in fast and hard even if detected เทสต์ออฟเฟนนอตอินอัพไทม์ทูอินเทอร์เซ็ปเดมเอแมทสองบวกมิซิลกีฟเอชิฟสามสิบถึงหกสิบเซกันทูเรสปอนไฮเปอร์โซนิกมิซิลเลส this is the next generation and it's already here ประเทศเซอร์คอนจีน like ่าส์ดีเอฟสองหนึ่งดีและดีเอฟยี่สิบหกและอีเวนต์คอนเซ็ปต์ไลท์เดอะยูเอสนาวีคอนเวนชั่นอลโปรมสไตร์ dis travel above แมทห้าเรีแอคชั่นไทม์เมร์เซกัน อินเทอร์เซพชันอีสเนอรี่อิมพอสิเบิลวิดทูเดตสิสต์เอมบอลลิสติก vs ครูซครูซมิซิลเลสฟลายโลว์เทเรนน์ฟอร์โลวิ่ง or สกิมมิงบอลลิสติกแอนตี้ชิปมิซิลเลสไลด์เดอร์ไชนีสดีเอฟสองหนึ่งดีแคเรียคิลเลอร์อารอนชายแอนเดสเซนส์ตีพลายพรีลีกอินออนเมนูเวอร์เบิร์นวินทรีวีฮิโคลทูอีเวนต์ดิฟเอนเซสเลสเทดเอคลอเซอร์ลุก at some iconic system ห้าพูล USA in service since the 1970s Constantly Upgrade Deploy on ship s u b aircraft over the horizon range sea skimming GPS Radar g u i d exoset e France family use in the Falkland small compact and deadly exported worldwide launch from sea air or land Brahmos India Russia supersonic cruise missile with m a c h 2.8 speed dual seeker เอ็กไบรมี่หาทูอินเทอร์เซ็ปซีเบสแอนแลนเบสวาเรียนนอว์คอมมอนยีเจสิบแปดไชน่าเอไฮบริดมิซิลซับโซนิกสำหรับ most of its flight เดินเซอร์เกสทูซูปเปอร์โซนิกอินเทอร์มินอลเฟสเวอรี่หาทูสต็อปเซอร์คอนรัสเซียไคลเมดไฮเปอร์โซนิกครูสมิซิลอันเลกส์สปีดอัพทูแมตแปดลิทเติ้ลเวอรี่ไฟดัตตาบัดอินนัฟทูเวอรี่ในเอทีโอเนวีเอเอสเอ็มเอสแคนบีล่าช์ฟรอมชิป ซุปเปอร์เรนแอร์กราฟอื่นทั้งรถออนแลนด์ฟลักซิบิลิตี้อีสต์คีออนบอร์ชิปเทอฟเอนสโตย์อินเวอร์ติกลอนสิสต์เอมออร์แคนิสเตอร์ไรเดกลองเชอร์แอร์กราฟลอนช์เอเอสเอ็มเอสกีเปอร์เอเดเวนท์เอด์อินเคิร์สเรนแอนด์อะบิลิตี้ทูสไตรฟอร์มอันเอ็กซ์เปคเวอร์ซุปเปอร์เรนลอนช์วาเรียนไลท์เดอะซับฮาพูลอาร์ติวีแอนด์ฮาร์ททูอันติซิเปตซัมเมชั่นอีเวนมาว์โมบายลองเชอร์ออนฟลัก Creating coastal defense system that can strike ship from hundreds of k i l o m e t e r inland. One missile r a l l y sing a ship, but a swarm can overwhelm even modern defenses. This has led to tactics like saturation attack, launching 4, 6, or even 16 missiles at once. Steel, electronic c o u n t e r m e a s u r e and multi-axis attack from air, sea, and land make it harder to defend. d e f e n d e r rely on AEGIS. C.I.W.S. System Life ฟาร์ลังออราเซีย a n and j น m m i n g จ o intercept Incoming Threats. But when missiles come fast า n d า r o m multiple d i r ิ c t i o n t เ i n g ันติ c h a ช t ติ quickly. This is why carrier no longer sail alone. They need escort, early warning aircraft, and l a y e r d e f e n s e zone. The next generation of anti-ship missiles will be faster, smarter, and more autonomous. Expect AI-guided war missiles, hypersonic glide v e h i c l e สเตลเลียร์ดีไซน์และอีเวนต์โลจิเตอร์เรียงมุลิชันคาร์เปเบิลออฟซิเล็คติงตาเกตไดนามิคอลลีเวอร์ซีอิงเกรเตอร์อินเตอร์เกรชั่นวิดโดรนและซัตเทอร์ไลน์รีคอนแนลเซนต์ในอนาคตอาวุธขีปนาวุธรับอัปเดตไลฟ์จากอวกาศหรือโดรนในบินอัตต์จัสติ้งอีทาเกตเบสออนแบตเตอรี่คุณดิชั่นนี้คือความจริงของสถิติคณิตศาสตร์สำหรับทุกคนรอบโลกแอนตี้ชิปมิซิลล์ส์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงในเวอร์เฟลที่แม้แต่เป็นอีเวนต์ที่แพงที่ส ฝึกซ in ้อมในวิธีรีทิงแท็กติกส์,อินเวสในระบบป้องกัน,และวางแผนสำหรับการต่อสู้หลายโดเมนจากสงครามโคลว์ไปจนถึงการตัดสินของไฮเปอร์โซนิกเทค ASMs ยังคงอยู่ที่หน้าอกของนากาอัลอาร์มเรสต์ขอบคุณสำหรับการรับชมการดำน้ำลึกจากสงครามแบงกอกแบตเทิลเทคถ้าคุณสนุกกับการแบกดาวให้ไลค์,สมัครสมาชิก,และแจ้งให้เราทราบในความคิดเห็นว่าขีปนาวุธต่อต้านเรือใดที่คุณคิดว่าเป็นเกมที่แท้จริงที่สุดจนถึงครั้งหน้า Stay sharp, stay stv.